皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft จะเป็นอย่างไรถ้าเราสามารถคราฟโหมด Creative ได้นะคะทุกคน เย่ คราฟยังไง ทับ game mode Creative ไม่ใช่ไม่ใช่ no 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 ไม่ใช่เราต้องคราฟอย่า เราเอาโอเคมาต่อกันนะคะเกม Crash ใช่ ซึ่งทำไมพอกลับเข้ามาใหม่แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ย้อนเวลาเหรอ คือตะกี้อ่ะเข้าเกมกี่รอบก็เกม crash เว้ย น่าจะเป็นเพราะ Resource Pack นะคะ พอเปลี่ยนเป็น 1.17.1 เราก็ไปโหลด Resource Pack มานะคะ ก็ crash เหมือนเดิม แต่ไม่รู้ปัญหาเพราะอะไร เพราะตอนนี้ Minecraft ก็แบบมีปัญหาอยู่นะ ตัวเกมอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย เราไม่ใส่ Resource Pack ก็ได้ <laughs> เล่นแบบนี้ก็ได้ อะ เราจะบอกทุกคนก่อนนะคะว่าในการ craft Creative Mode นะคะ ใช้อะไรบ้าง ก็จะมีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็เป็นบล็อกทอง อ้าว เฮ้ย นี่ไงไม้ที่ฉันตัดก่อนหน้านี้นี่ แต่ว่าทำไมตัวเราไปอยู่ตรงนู้นน่ะ ตัวเราไปอยู่ตรงแบบจุดเกิดเลยทุกคน โอ้ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวมาก อะไรวะน่า เหมือนแบบ ไม่ได้ย้อนเวลาแต่แค่ย้ายที่เราเฉยๆอะ ถึงไหนแล้ว ก็คือใช้หนังสือเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็บล็อกทอง4บล็อก แล้วก็เป็น เพชรเนาะ เพชรธรรมดาแหละ4ก้อนนะคะ แต่ว่า Creative Mode จะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือการ craft Creative Mode แค่นั้นเลย ดูท่าก็น่าจะลำบากอยู่นะ ต้องลองดูว่ามันแบบเร็วขนาดไหนนะคะ เพราะว่าตะกี้ไป test มาละ ไป test ดูว่า Creative Mode เนี่ยมันอยู่ได้นานหรือเปล่านะคะ พอลอง craft ดูเนี่ยก็โอ้โห รอบแรกคือแบบอยู่ประมาณ1วินะคะ รอบ2นี่อยู่ประมาณแบบ 5-6 วิ วัวกับม้าใช่ไหม ที่ว่ามันจะ drop หนัง วินี้โอ้โหเข้าสู่วิชา Minecraft ไปละ ไม่ค่อยรู้เรื่องซะด้วย ยังไงเดี๋ยววะนะ เอาละ เอาละ ใจเย็น หนังสือ สูตร craft ไม่มีให้ดูหรอ ที่แน่ต้องใช้ sugar cane หาทองด้วยนี่หว่า โห ทองใช้เยอะนะเอาดี นี่ โห เจอวัวเยอะ โอเค คิดว่าน่าจะได้อยู่ทุกคน คงไม่ได้ลำบากขนาดนั้น จึ๊บ ได้แล้ว โอเค เรียบร้อย 2อันเองเหรอ ใช้หนัง3ปะ ไม่รู้อ่ะ เราก็คุ้นๆอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดผิดก็ sorry ด้วย จริงๆ เฮ้ย เปอร์ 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 อุ้ย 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 สองตัว สองตัว โย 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 สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับผม น่ากลัว เอาละ คือเราอยาก ขุดฐาน โอ้ยมน โอ้มีหมู่บ้าน เฮ้ย ถ้าเราไม่หันขึ้นมาด้านบนคือเราไม่รู้เรื่องน่ะ
ขึ้นยังไงดี อย่างเงี้ยกันอุ้ยด้านล่างเป็นถ้ำนะคะ น่ากลัวว่ะ กลัวหมดตอนเนี้ยกลัวหมดไปปึ๊บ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  ถึงแล้ว
ถ้าอยากได้ทองจริงๆอะ ต้องไป Nether เพราะว่า Nether ทองเยอะมาก ทองเว้ย มีเตียงก็ดี มีเตียงก็ดี ผมบอกเลย หุ้ย <laughs> เอาด้วย เอาด้วย ชิบหายอาหารโคตรน้อย มีแค่นี้จริงเหรอ ดีจ้า ยาฮู ยาฮู จึ๊บ ไม่ถึง โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 น่ากลัว น่ากลัว โอเค spawn point แล้ว ก็แค่นี้แหละ น้อง สวัสดีจ้า มาเร็ว โอ้ยโอ้ย ตกใจแมว ที่ก้าวเล่นอะไรไม่รู้ สวัสดีครับ มาเร็ว โอ้ไม่ขึ้นมา เอ้ย เอ้ย ตก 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 ว้าว ทุกคนชิบหาย โอ้โห อะไรวะน่ะ จีจี เรียบร้อย เรียบร้อยครับ กลับไปเอาเตียงก่อนได้มั้ย โอ้ ขี้เกียจละ ทุบเอา อุ้ยอุ้ยโทษ โทษ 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 ทำเป็นที่ขุดเหล็กไปเลย เรียบร้อย ทุกอย่างจะเร็วขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็นอนเนี่ยนอน นอน โอเค แล้วสรุปหนังสือมันค้ำไงวะ เดี๋ยว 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 กลัว กลัว ขอย้อนไปดูก่อน อุ้ย ตายแน่นอน ผมบอกเลย ฟิว ไหว ไหว ไหวชิว ไหวชิว โอเค มา แค่นี้ น่าจะได้แล้วนะ โอเค เรียบร้อย หนังสือหนึ่งนะคะ เฮ้ย เราไม่เอากันตายเหรอวะ ไม่ต้องหรอก ถ้าตายแล้วก็เอาของไม่ได้อยู่ดีว่ะ เฮ้ย แต่กลัวพลาดอ่ะ ก็มีแค่เพชรกับไอ้นั่นแล้วอะ เพชรกับทองเนาะ เพราะว่าตรงนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราคราฟเพิ่มมาเลยแล้วกัน อุ้ย ผิด นี่ โอเค คราฟรองเท้าหนังแล้วกัน <laughs> ทำทำไม อุ้ย เอานี้ด้วย กันไว้ กันไว้ กันไว้ดีกว่าแก้ เหมือนจะพูดไม่ชัดตะกี้ กันไว้ดีกว่าแก้ เนี่ย ได้แหละทุกคน ต้องตัดไม้อยู่ดี อุ้ย ทางนี้ โย น่าสนใจมาก เดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่า รู้สึกได้ถึงความรวย นี่ ถ้ามาทางนี้รู้สึกได้ถึงความรวย ฮู้ ฮู้ฮู้ ลาวา น่าสนใจ แต่คือไม่มีเหล็กไง <laughs> ใช่ ไม่มีเหล็กไง แค่นั้นเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปต่อ ไปต่อ เราลงหรือเราขึ้นดีคะทุกคน โอ้ ลงดิ โอ้โห คิดถูกไหมเนี่ยที่ลงมาเนี่ย น่ากลัวจัง ควรครับโลบอะ แต่ไม่มีเหล็กอะ อ๋อไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็น โอ้โห เล่นไมค์คราฟมากี่ปีน้อง แค่นี้อย่ากลัว เฮ้ย ปิดเสียงถ้ำได้ไหม ปิดเสียงถ้ำ ปิดเสียงมอน จะได้แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย อุ้ยเจอเหล็ก โอ้ ขอบคุณครับ ครับผม มาแน่เลย กูโดนแน่ โดนแน่ มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว ไอ้ชิม ชิม ไอ้บาวทำไรน้อง น้อง เป็นแค่ creeper เฮ้ย โอ้น้ำมนต์ก็น่ากลัว ไม่เป็นไร ปลอดภัย ปลอดภัย ไงต่อวะ ทุกคนเราไม่รู้สึกถึงเพชรเลยวะ เราไม่เห็นเลยเนี่ย วายอะไรอ่ะ โอ้ถ้าลงไปนี่ก็ประมาณวายสัตว์นั่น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 แถวนั้นมีแน่นอน โอเค เผาอาหารไว้ด้วยเลยแล้วกันทุกคน เพื่อ ฉุกเฉิน คงไม่มีตัวอะไรมาด้านหลังหรอกนะ ไม่มีคิดมาก โอ้โห มอนโคตรเยอะนี่โหมดอะไรวะนะ normal แน่นะพี่ คนโหมด normal อะ อะไรขนาดนี้น้อง โอเค เราสามารถคราฟโล่ได้แล้วนะทุกคน โอ้ ทริปนี้ดูท่าจะยาวไกล อ่ะ เรียบร้อย แค่นี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัว ไหนโล่ นี่เจอแล้ว ไป แค่นี้แหละ โอ้โห กลัวอะไรวะ เล่นมาตั้งกี่ปี แต่ทุกคน เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่า monster มันเห็นเราจากระยะไกล ตะกี้ไกลมากเลยนะเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นน่าไปมาก แต่ไปก็ไม่ได้อะไรนะคะ เราต้อง ไปหาอนาคต นี่ไง จุ๋ม โห ลงผิดนี่ชิบหายตะกี้ บอกเลย อ้าย โอ้โห พอดีเลย นี่ เอาเลยจ้ะ ว่าไงจ๊ะ เฮ้ย เพื่อนแกอะ เพื่อนอะ น้อง ฮัลโหล เป็นไงล่ะ <laughs> สองตัว ด้านหน้าอีกตัวหนึ่ง ทุกคนเสียวหลัง หลังจริงด้วย โอ้โห ตะกี้ไม่ได้ยินเสียงนะ หลายตัวว่ะ normal normal อย่าคิดมาก สวย โอเค แค่นี้แหละ อุ้ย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 ตกใจ ตกใจ มีอะไรอีกไหม ด้านล่างนี้ โอ้โห ไม่กล้าลงเลย ทุกคนเราว่าบางทีเราควรไปทางที่มันสงบสงบนะคะ อุ้ยทอง ทอง เจ้าทอง ฮัลโหล อุ้ยทิ้งไม่ได้ เฮ้ย แต่ว่าที่ต้องการคือบล็อกทองนะเว้ย แค่นี้มันไม่ได้หรอก นี่ไง โอ้โห ได้แอปเปิลทองมา อยากได้ทอง เดี๋ยวได้แอปเปิลทอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาจากไหน แถวนี้ไม่มีเพชรแน่นอน แต่ว่าไปแล้วกัน โอ้โห มาทำไมเนี่ย วายอะไรอะ วาย9นะคะ ต้องมีแหละ อันนี้คือมองแต่เพชรนะ เฮ้ย เราไม่มีโชคขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ หอมจริง เฮ้ย โอ้โห โอ๊ย จะร้องไห้ เดี๋ยวรู้สึกว่าเล่นมาสักพักแล้วนะเนี่ย ไม่เจอเพชรเลย สักก้อนหนึ่ง ขนาดมาที่แบบ ดิฟสเลต กับเหมืองร้าง ก็คือ จะไม่มีเพชรให้เลยสักก้อน ว่างั้น โอ้ ส่ายหัวเลยครับ ตันอีก ดูท่าต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะฮะ เปลี่ยนเป้าหมายเป็น หาเพชรให้เจอ โอ้ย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 ผีทางแล้ว ผมมาทางนี้นี่ชิบหายเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องหาเพชรให้เจอก่อนทุกคน อย่าเพิ่งไปทองก่อน เราแบบว่า เราเอาอะไรที่มันง่ายๆใกล้ตัวก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ย ทางมันน่ากลัวชะมุด โอ้โห เฮ้ยด้านหน้า ไม่สนใจด้านหลังอะ ไม่สนใจด้วย เอาดี โห เฮ้ย ก็ยังไม่มีอีกอะ อะไรวะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ถามจริง ถามจริง ทุกคน ตลกอ่ะ ไม่เจอเพชรเลย ปกติเปิดพวกนี้แบบ เปิดไม่กี่กล่องก็เจอแล้วนะ โอ้ เพชรก็ไม่เจอ โอ้โห ไม่อยากเลี้ยวกลับ ทางเดิม เฮ้ย ลง เฮ้ย มันหาที่เราเคยมาแล้วนี่ ไม่เป็นไร ปลอดภัย มาหาเพชรกันดีกว่า ทุกคน เย่เย่ ยังไม่ใช่นะ ฮัลโหลพี่ ผมลงมาจากเบสล็อกอยู่แล้วนะ ผมยังไม่เจอเพชรอีกหรอ ทุกคน ไหนเพชร ลงได้อีกนะนะ ขึ้นได้ไหม ตันแน่เลย โอ้ ไม่ตัน ทองทองทอง เดี๋ยว ได้แต่ทองแล้วเนี่ย เนี่ยได้หนึ่งบล็อกทองแล้วอ่ะ เอาดี แต่ยังไม่ได้เพชรเลย โอ้ ทางเชื่อมมาเหมืองร้างอีกแล้วนะ คุ้นๆว่ะ เฮ้ย มาเปลี่ยนเป้าหมายนะคะ หาเพชรก้อนเดียวให้เจอ ทองอีกละ อาหารจะหมดแล้วนะคะ บอกเลยว่าถ้าอาหารหมดก็คือตาย ตายแน่นอนไม่เหลืออะไร โอ้ยโอ้ยชิบหาย โอเค อำลาเลย งานนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกคนก็ <laughs> น้ำไม่มีด้วย โอ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทอง โอเคไม่ทัน ไอชิบหาย อุ้ยระวังเตียงได้นี่นะลืม โอ้ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวค้าไปดูแล้วกันทุกคนนะ ในเมื่อไม่มีเพชรให้เลย ไม่เจอเลย ไปที่ไหนก็ไม่เจอเพชรเลย งั้นก็เดี๋ยวค้าไปดูนะคะ มา ใช้โต๊ะคราฟก่อนอย่างแรก แล้วก็หนังสือ แล้วก็ บล็อกทองนะคะ แล้วก็เป็นเพชร นี่ไง แม่งไม่เคยเจออะไรเนี่ย มา เดี๋ยวคนงงว่าทำอะไร กลัวกลัว โอเค มาทุกคนก็คือเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย อู้ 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 ลืม โอ้โห ก็ <laughs> ที่ดีๆไม่เอานะคะ อะไรวะเนี่ย มา มา นี่ ทอง เพชร แล้วก็หนังสือ แค่เนี้ย แค่เนี้ย เห็นไหม เออ แค่นั้นเลย แบบเนี้ยทุกคน ใช่ แต่เราไม่เจอเพชรไง โอ้โห ตะกี้ทองคือจะได้2สแต็กแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ จะได้อะไรนะ 2บล็อกแล้ว <laughs> แทบจะได้2บล็อก แต่คือไม่เจอเพชรเลยอ่ะ เครียดจริง โอเค ก็มันอยู่ได้ประมาณตะกี้กี่วิปะ 4วิ 5วินะคะ ก็ ประมาณนั้นนะคะ แต่เราล้มเลิกกันเถอะ พอ จบ จบบริบูรณ์ ปิดจ็อบ ปิดทุกอย่าง เลิก <laughs> โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บายปุย